อุ้ยอย่าหาเห็ดว้าย เอาตะวันเจ้าจัดการน้องเขาสิได้ยกให้ผู้หนึงลงข้างล่างผู้หนึงอยู่ข้างเทิงมองไม่นี่อันนึง เอาไปทางนะวันนะ มาหาเด้อทางนี่เด้อ12 19
หนูจะสร้างบ้านตรงนี้ถมให้เต็มไปนานๆดินก็จะแข็งขึ้นใช่ไหมเนี่ยสร้างบ้านใหญ่ๆตรงนี้แล้วตรงนี้ก็เป็นผักสวนครัวตรงนี้ก็เป็นที่นั่งเล่นชมวิว
หนูจะทำบ้านไว้ตรงนี้จะเละ
โอ้ใหญ่มากเลยนะน่ะ
ก็ต้องใหญ่สิก็จะมีโลกเท่านี้หลังคาก็จะเป็นแบบนี้แล้วทีนี้ประตูทางเข้าก็จะอยู่ทางนี้ก็จะทำสนามวิ่งเล่นไว้ตรงนี้สนามเด็กเล่นไว้ประมาณนี้ ก็สนามเด็กเล่นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วต้นกล้วยของป๊าป๊าอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
หอบกระบะไปให้เขาผสมปูนเฮ็ดซอยเขาส่วนตัวจังสันมันสิได้มาอีกมืออื่นเอาให้มันแล้วมันเนี่ยเรามีแล้ว4ซื้ออีกสัก7ม้วนอุบลวัสดุมันขาย180สิไปซื้อน้ำบักจ้ามาอีก7ม้วนโอเคป่ะเพราะว่าอันนั้นก็50 เมตร50 เมตรก็หาม้วนแล้วข้างหลัง ปะ กว้างมันก็ไม่เตี้ยเข้าไปนะปีเข้าใจไหมพอดีอยู่นะว่าไหมถ้าซื้อลงมานี่อีกก็งามได้นี่ปะซื้อลงมาอีกนี่จ้า ไปน้ำเด้อ เราปลูกต้นมะพร้าวแล้วก็ต้นกล้วยแล้วเดี๋ยวเราต้องมาเก็บขยะโอเคไหม
หนูอยากเก็บช่วย
เรามีทั้งประตูทางเข้าด้วยประตูทางเข้าของเราเป็นไม้ไผ่สั่งเสาไม่ทันเราก็เลยใช้ไม้ไผ่แทนนะคะที่เหลือเป็นเสาปูนทั้งหมดเลยเห็นไหม ในบอต้า ซื้อกันอยู่ด้วยเนาะซื้ออยู่
เอา ให้มันซื้อแต่ต้นเสากับเสานั่นนะ
แมน
ต้นดึงเสียเอา
เดี๋ยวครับพอดีตามเสานี่เนาะ
เอารถไถเห็นอย่างนั้น
เปิด ปลาบังคับที่ทาง
ทั้งถมทั้งไถให้แมันบอกให้รถจอดไว้ให้แมันบอกอยากให้มาถมมือนี้เพราะว่าเอื้อยมาแค่มือนี้ก็มืออื่นสัมผัส2มือ
เรียบร้อย อื่นเอามืออื่นที่เหรอครับ
เพราะว่ามืออื่นนี่เอื้อยบ่มีหม่องจอดรถเอื้อยจังสิถมซื่อๆได้นี่มือเนี่ย
ครับครับมืออื่นได้รถเขาแล่นกลับได้เลยเดี๋ยวผมโทรหายืมมาอีก ผู้เขาอยู่อันอยู่นี่มันแบ่งไปสองทางครับเดี๋ยวนี้
แต่ของโตมันบอก
แม่นครับของผมเนี่ย
เอาของโตได้บอกของผู้อื่นโอเคไหมป้าเนี่ยเอาลงไปอีกข้างล่างอีกน้อยนึงนั่น
เรียนผู้เดียวเด้อสิว่า
มึงแล่นผู้เดียวได้เอาก้าวนึงนั่นอย่าลงไปอีกนะ2 1ก็ยังพอวาอยู่ดอก ฮะ
นี่เนาะ
โอเคป่ะป้า ข้างหน้ากับมองนี้ต้องเอาไม้มาปักไว้
แล้วหนามันสุดถนนพอดีนะครับ
เออให้ถนนติดถนนพอดีไดซ้ำถนนพอดีเลยได
ได้เลย ได้เลย
ใช้ปราบเรียบอัดให้แน่นๆเด้อเพราะว่า
ได้
รถเขาไปติดลม
เอาแบบรถตั้งนานก็ถอยเข้าไปเลย
เออโอเคป่ะ
ได้ครับครับ
มาทำให้มันเสร็จแล้วก็มารับเงิน
ครับผม
โอเคไหม
ได้เลยครับ
เอ้ยขอเบอร์อ๋อมีเบอร์แล้วนี่หว่า
นั่นแหละครับ
ได้เบอร์พี่แล้วเนาะ
ได้แล้วครับ
เออ
เอาสิเอาแบบ ชัวร์เลยมื้ออื่นเช้าครับ
มันไม่มีที่จอดรถพี่ก็เลยจะถมเฉยๆการมาจอดมืออื่นได้ซื่อๆเนาะป้าเนาะก็เลยว่าอยากถมซื่อๆเนี่ยแล่นละก็เกตแล้วยามแรงเพื่อแล้วมื้อนี้ก็เอาเงินไปเลยสิเมื่อประมาณ5 โมงบ่เกินเนี่ยเออ
ใช้ไล่เบอร์นั่นแหละครับเบอร์ผมเลย
เออยับอีกให้มันตรงกันเด้อเอาให้มันซื้อกินนิ่งเลยตามันจะงามเด้อตาเด้อสองมือก็แล้วนะว่าวังมื้อนี้ขุดหลุมแล้วมื้ออื่นลงหลุมซื่อๆลงเสาซื่อๆฮะลงเสาใส่น้ำบักจับอยู่นี่หลุมขุดง่ายก็จริงแต่ว่าแบกเสาไก่เนาะบ่คืออยู่พุ่นบ่ได้แบกเด้อเสาเนาะเครื่องใน7ไร่ข่อยสิไปเซาบ้านให้เจ้าอยู่เลย <laughs> อยู่พุ่นเลยเจ้าซุมเจ้าข่อยบ่ไปนำดอกฮัลโหลสวัสดีค่ะเออมาเลยถ้าเกิดมาจากตลาดเจริญศรีสิมาอุบลนั่นมันสิมีหลักกิโลมองบันแห่นั่นเห็นบ่หลักกิโลใหญ่ๆนั่นหูจากหน้าตาสีบ่มองห้วยบันแห่เนี่ยถ้าโตขับมามันสิเห็นมองล้อมรั้วไว้หลังคาสีน้ำเงินเนี่ยมาเด้อลูกหลาเด้อเอ้ยถ่ายอยู่หน้าตาสีเด้อบันแห่มาทั้งเบิดจักต้นอ้าย43บ่ลงยางละเครื่องครับโซนนี้เครื่องนึงโซนนั้นเครื่องนึงได้บ่ผู้บ่าวปาดมาหลายคนปานเนี่ยเป็นตะแบกเสาเขาไปหาดพุ่นให้แน่ติล่ะ <laughs> อันนี้7ต้นเลี้ยงให้เราเลยเด้อโอเคบ่ตะวันเจ้ามาบอกให้เขายกไข่มานี่ลวดน้ำเจ้าเสียลงมองพูนเลือลงมองพี่
ตามเสือกสีเขียวเลยป่ะครับ
แมนตามหลุมเลยเจ้าก็มาบอกเราที่ล่ะจะเอาไม้มาลงเลยนี่เสื้อคอยนี่ดีกว่าเจ้าแบกเองปูนเอาไปลงหมองพูนซะปูนทรายกับอันนั้นเอาไปลงพูนได้บ่มองที่ว่างๆอ่ะนะนั่นมองที่เขาเศษดินมาทิมนั่นเออเอาไปลงก้องพูนซุ่มมูนี่น่ะนะเอาตะวันเจ้าจัดการน้องเขาสิได้ยกให้เจ้าบ่ได้ยกใดเจ้าก็อย่าฝ่าเจ้าให้เขายกลงมาบ่เสียเวลาปานใดดอกเสื้อคอยเนี่ย
เส้นลงบ่
เออผู้นึงลงข้างล่างผู้นึงอยู่ข้างเทิงมองไม้นี่อันนึงแม่นนี่อันนึงมันบ่ เออทีมงานเสือแดงโอ้บริษัทนี่ดีขนาดเลยว่ะ เดี๋ยวจะต้องให้ตามมาทำฝั่งนี้ก่อนแหละคุณหลุมฮะมันก็แลนนี้รถอันนี้ <laughs> รถดีอยู่สิมาส่งเนี่ยแลนลงมาซะละเนาะ <laughs> ขั้นนั้นก็ว่ากูโยกซ้ายโยกขวา มาเร็วอยู่ฮะเนาะดีอยู่ว่าบ่ฝ่าวเฮ็ดฝ่าวแล้วว่าบ่ เฮ็ดให้งามๆหน่อยเด้อ โอ้ขอโทษขอโทษเอาไปทางพี่บ่ เออไปมันจังสิลงไง แล้วเสร็จเขาโยกอันนี้ลงข้างล่างโยนลงข้างล่างให้ฮะสมุนนี่จังบ่ได้มาโยกยากค่ะป้าฝุ่น <laughs> นั่งส้มบรรยากาศเลย <laughs> เมื่อยแล้วเนาะ
เอาเกิงเด้อ
อย่าบอกได้ว่าผู้เดียว
แม่น
ฮะ อุ้ยอย่าหาเห็ด
เก่งบ่ บ่ได้เด้ บ่ได้
ว้ายหัว กูว่าแล้วมัน
ก็ยังว่าปล่อยได้ปล่อยได้ก็ยังว่าน่ะเนาะ
อย่าลูกเอาสองคนเอาสองคนลูก สองคนลูก
ก็บอกอยู่ได้ว่าปล่อยได้ปล่อยได้ มันบ่เก่ง
อย่าลูกเสื้อเอื้อยเนี่ย
ครับ
ทำประจำ
โอ้
เขาเฮ็ดประจำบ่
แม่น แบกสองสามไว้ทรมานเนี่ย
มันแค่สิแบกสาวดีเว้ยหมอเนี่ย ฮะ เป็นตาแบกผู้สาวดีเนาะ
เออกันเป็น50มันก็ยังว่ามันสั่นกว่านี้อีกเนาะ
เนาะอันนี้มัน2 เมตรได้
อันนี้มัน 2 เมตรเนาะ
เมตร50ถมดินลงไปก็มีจิตจิลีเหลือซ้ำเข่าแม่นถือว่า
มันก็เหลือ แค่นี้ แม่นอันนี้2 เมตรมันก็สิเหลืออยู่เมตร50
โอ้ยผ้ามันเฮ็ดหลายตามันสิมาเฮ็ดงานบ่ได้มื้ออื่นเนาะ มันก็ยาวเด้เนาะมันเล็กน้อยฮะ
มื้ออื่นหยุด
เอาบ่
แม่นวันอาทิตย์หยุด ถ้าเปลี่ยนนี่ผู้นึงยังบ่ต้องแบกดอก
บ่ต้องแบกบ่ต้องแบกค่ะเปลี่ยนโลกเสื้อเอื้อยเนี่ย มันสิได้เศร้าพักแน่เนาะหินกับทรายโตน่ะเอาลงข้างล่างให้ผู้เฒ่าในเด้อลูกเด้อเอาลงมาข้างล่างนั่นน่ะเด้อเพราะว่าเดี๋ยวเขายกบ่ได้นั่นน่ะ
น้ำเชื่อบ่ล่ะ
บาสินับหลายเทื่อแท้ผู้บ่าวข่อย
เดี๋ยวลงต้นนึงก็นับคืนมา
บ้าเออไป ขอโทษหลายๆข่อยบ่ฮู้
เต้นหนังมา เดี๋ยวเราสิถอยลงนี้เขาสิถอยลงนี้
ทางผุนลงบอลละบ่นะแว่น เอาไปอีกนะเอาไปทางนะแว่นนะ
แปดต้นมันว่าอยู่
เออ
เสือก็อยู่น้ำตะแกเนาะ
เดี๋ยวสิขี่รถไปเอาเนาะมันสิได้ค่าน้ำมันรถไปเอาบ่เหรอ
บ่หมดเท่าใดดอกครับคันสิเดียว
อยู่หมองข้างไหนเหรอ
มันคนสายทางสุดๆเลยทางตะเวนออกสุด
หาด
ทางเลยนะทางเลยสุดเลย
ตอเรียนกันทะลักนั่นล่ะ
23
ขุมนี่เป็นขุมมันนี่จะต้น
จักหลุม8หลุมลองฟังนี่8 9 10 11 12 13 14 15 15เด้อทางนี่เด้อ เสาคำน้ำเด้อ
ไปแล้วไปทำเสาคำ
เดี๋ยวเราสินับขับข่อยเองดอก5 6 7 8 9 10 11 12 12
คุณละมันก็
3 13แล้ว
โอ้โหแล้วผมขึ้น
19
ตัวนี้ก็หกเนาะก็มานี่อีก
นับคักอยู่แม่นบ่
แม่น นับจนได้เอาลงพุ่นล่ะ
บ่แม่นโตลงมันขาด ฮะ
จนได้เอาลงพุ่นล่ะ
โอ้ย โอ้ยบ่สำนานคันแท้หน้าเด้ มองกลางมองนี่ข้ามสองน้ำแดงเพิ่มอีก2เป็น4มันบ่ฟังนี่4ถึกแล้วอีก4เสื้อเอ้ยเพราะว่ามีข้ามกลางมองนี่แล้วก็ข้ามกลางมองหันน้ำเด้อ มาที่ตานี่ทางนี่ขุดหลุมไว้แล้วแมันบ่เนี่ย นับเบิ่ง แล้วเลยเนาะอีก11ต้นวัดได้ทั้งหมด12ต้นแต่ว่าหาตัวเศษที่ว่าเจ้าเหลือต้นหนึ่งออกเหลือ11บัดที่ตานี่เจ้าว่าต้นนี้ขาดต้นหนึ่งแม่นบ่เป็น12ถือว่าตา น้องเขาบอกว่าถ้าเกิดรถไถเข้าได้รถเราก็เข้าได้ป๊อป
ครับหรือพี่จะรอให้แห้งก่อนสักวันบอกพรุ่งนี้ค่อยเข้ายังไง
เออก็ได้พรุ่งนี้เนาะฮะ
ครับ ยังไงพรุ่งนี้แน่นอนครับ
เออ ป้าระวังรถไถถอย ไถเต็มทีนี่ไร่หนึ่งมันสิเบิดประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ไร่บ่ครับนี่ไร่หนึ่งดินบ่
ไร่หนึ่งเด้เนี่ย
ถ้าพี่จะถมน่ะบ่ประมาณ ถ้าถมเบิดบ่ครับประมาณแสนกว่าบาทประมาณ160,000นี่ครับประมาณ
อันนี้สองเด้อพี่ เท่ากันสี่2 เมตรเอาผู้สาวงามๆมายกได้จังใดวะเนี่ย เบอร์ซ้ำนี่โอ้ยเอื้อยข่อยหาว่าเอื้อยข่อยเด้ออันนี้สองต้นแล้วก็ย่ายไปครบพอดีเลยนะหุยพี่เก่งกันเนาะ เอาตีมันลงไปเลย ป้าผู้หญิงขับรถดำก็เป็น แล้วขับฮอดรถดำรถ10 ล้อแล้วก็ขับเนี่ย แมคโครข่อยก็ทั้งหัดนี่ล่ะข่อยสิได้ผัวเป็นแมคโคร
หนูได้ฝั่งนี้
เจมิงก็เขียนมาถึงตรงนี้
ให้แต่ตาทำตัวตั้งไว้ให้2
เจมิงก็ขีดมาถึงตรงนี้
อัน
อะไร
ก็ป๊าป๊าบอก
ป๊าป๊า
มันจังบ่ได้ใส่รถมาเนี่ย
ฝั่งนี้คือป๊าป๊าจะแบ่งให้เท่ากันไหมเท่ากันเลยใช่ไหมไม่มีคนไหนใหญ่กว่า
ที่คุณตาทำเห็นไหม
อะฮะ
แล้วนี่ก็ที่มันเป็น
ไหนป๊าป๊าของหนูอ่ะของหนูคือเสานี้จนไปถึงเสาที่คุณตาทำให้แล้วของจิโบก็ลึกเข้าไปอีกเหรอ
หนูจะเลือกฝั่งนู้น
อ๋อครึ่งตรงนี้เหรอป๊าป๊าตรงกลางต้นกล้วยอ่ะ นี่ตรงนี้ตรงกลางต้นกล้วยพอดี
หนูจะเรียกฝั่งขวา
หนูเลือกฝั่งซ้าย
ฝั่งขวามันจะมาถมดินให้ป๊าป๊าถ้าฝั่งซ้ายจะหมิงจะ ให้มามิถมดินให้หรือจะหมิงจะถมดินเอง
ป๊าป๊าถมให้
แล้วของหนูล่ะฝั่งเนี้ย
ป๊าป๊าถมให้อยู่แล้วนี่ของหนูอยู่ประมาณนี้ถมให้เต็มเพิ่งถมทีนี้เราไปนานๆดินก็จะแข็งขึ้นใช่ไหมหนูจะสร้างบ้านตรงนี้เนี่ยสร้างบ้านใหญ่ๆตรงนี้มาถึงตรงนี้แล้วตรงนี้ก็เป็นผักสวนครัวตรงนี้ก็เป็นที่นั่งเล่นชมวิวถ้าเกิดได้มาอุบลบางทีก็จะนอนพักแล้วก็ตื่นแต่เช้าไปที่สำนักงานบัญชี
ทำหลังใหญ่ๆตรงนั้นถึงตรงนั้นหมดเลยและทีนี้ก็ จะเหลือที่ว่างไว้นิดนึงไว้วิ่งเล่นแต่ว่าหนูกังวลว่าถ้าเกิดหนูซ้อมเสร็จแล้วแล้วทีนี้หนูไม่มีวันที่จะไปหาแบบนี้อ่ะเพราะว่าตรงนี้ที่อุบลแต่ตรงนั้นมันที่
สีเกต
ศรีเกต มันก็ต้องขี่รถไกลไง
มันเปลืองน้ำมัน ก็จะโทรหามามีให้มามีมารับเอาถ้าเกิดหนูจะขับไปเองหนูก็จะขี่รถมอเตอร์ไซค์เอาเพราะรถยนต์มันขับช้า
หนูไม่รู้เส้นทาง หนูไม่รู้เส้นทางอ่ะหนูจะทำบ้านไว้ตรงนี้จะเละ
โอ้ใหญ่มากเลยนะน่ะ
ก็ต้องใหญ่สิก็จะมีโลกเท่านี้หลังคาก็จะเป็นแบบนี้แล้วทีนี้ ประตูทางเข้าก็จะอยู่ทางนี้ก็จะทำสนามวิ่งเล่นไว้ตรงนี้เท่านี้นะเพราะว่าพื้นที่หนูไม่กว้างอันนี้หลังใหญ่มาก <laughs> สนามเด็กเล่นไว้ประมาณนี้ ชึบ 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 ชึบก็สนามเด็กเล่นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แล้วต้นกล้วยของป๊าป๊าอยู่ตรงนั้นใช่ไหมก็จะทำต้นกล้วยไว้ต้นกล้วยจะอยู่ทางนี้แม่ไปทำสนามเด็กเล่น <laughs> ต้นกล้วยเสร็จแล้ว
คือผมชอบตรงนี้ผมชอบอิฐแดงเพราะปกติบ้านคนจะก่อด้วยอิฐบล็อกถูกไหมเมื่อวานนี้อันนั้นแซ่บบ่บักสมมื้อนี้คอยเอาบักสมไปอย่าลืมเตือนเอาบักสมลงเด้อไปคืนกันปะมันสิได้ฮอด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณตาหรือยังลูก
โหอากาศดีจังเลยอะป๊าป๊า
หอบกระบะไปให้เขาผสมปูนเฮ็ดซอยเขาสันตัวจังสันมันสิได้มาอีกมื้ออื่นเอาให้มันแล้วมื้อนี้ อันนี้เด้อบักสม เดี๋ยวสิลืมอีกเนี่ย
แล้วบ่ฮอดแนวไผแล้วจะมือแล้วเราบ่ว่าได้บ่ใกล้เลยนี่
บ่เราบอกอยู่เราบอกว่าข่อยสิเอาให้แล้วมื้อนี้ข่อยบ่มาแล้วมื้ออื่นแล้วว่า ฮะ เอาให้แล้วมื้อนี้ล่ะแล้วว่า แต่ว่าหม่องนี้นี่ยังเป็นโฉนดขยับลงไปอีกหน่อยหนึงก็เป็นโฉนดอยู่เป็นโฉนดฮอดนั่น ฮอดเห็นบ่รั้วนะเขานั่นหลังจากนั้นไปนั่นเป็นที่ทำกินเบิดเด้
โอเคเราไปมันไม่ได้ก็มาบอกว่าทำร่างกายอีก
น่าเป็นดีแล้ว
ถูกแล้ว5ตัวนี้แหละ
ตอนนี้ถึงขั้นตอนการเทปูนนะครับ
กว้างมันก็ไม่เตี้ยเข้าไปนะปีเข้าใจไหมพอดีอยู่นะว่าไหมถ้าซื้อลงมานี่อีกก็งามได้นี่ป้าซื้อลงมาอีกนี่จ้า
กว้างกับผมพอดีเลย
ไปน้ำนะเด้อ ไม่แล้ว เดี๋ยวผมบอกแกว่าหลุมที่ค้ำฮะกับหลุมนี้กับหลุมนี้ใช่ไหม <laughs> เจ้าอย่าแย่แล้วหลาย <laughs> ฮะตัวตื่อ ตานี่เราหมักแย่ตะแหวน
กว้างกำลังพอดีเนาะ
พอดีปั๊มมองว่าพอดีใช่ซื้อที่หน้ากว้าง50จะพอดี
สูงกำลังพอดี ถ้ายาวลงไปอีกก็สบาย
เอาตัวนี้ไปค้ำใส่หมองหันน้ำแน่เดี๋ยวบอง เด้อตัวหน่อยห้านั่นเด้อตัวเม็ดเคิงเด้อเอาจังสันล่ะไปอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งน่ะสิเดมาเบิ่งหนาบักจับบอกว่ามันพ่อบ่พ่อชั่วโมงหนึ่ง เอามาอีกสี่เนาะนาต้าเนาะเหลือเขาจะเอาไปไว้บนคอเนาะโอเคบ่ฮะป๊อป
บ้านคอไปไหมครับ
<laughs> ไปตัวเราเป็นคนเหมาไปแล้ว <laughs> ตาตา ตาเจ้าคือเฮ็ดหนาจังเสีย ฮะ ตา เอ้ตาเจ้าหมุนน้ำบักจำนั่นเจ้าระวังมือเจ้าในเด้อหูบ่ คอยบอกเจ้าผู้เดียวคอยบ่บอกผู้อื่น เจ้านี่ เอาผู้เดียวเลยเจ้านี่ข้างหลังนี่50 เมตรแม่นบ่ป๊อบ50หาม้วนถือบ่เพราะว่าหาแถวถือบ่ไปซื้อน้ำประจับอุบลวัสดุ
ซื้อกี่ม้วน
เรามีแล้ว4ซื้ออีกสัก7ม้วนอุบลวัสดุมันขาย180 180อยู่นี่ขาย200กว่า
เหนื่อยมากเนาะ
เหนื่อยแล้วเดินออกมาไกลต้าน้ำเด้อนั่นเด้อหนูไปเด้อสิไปซื้อน้ำบักจ้ามาอีก7ม้วนโอเคบ่เพราะว่าอันนั้นก็50 เมตร50 เมตรก็หาม้วนแล้วข้างหลังข้างหน้าอีก5 เมตรถือบ่ หาม้วน ไปซื้อเพิ่มครับพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาดูตาล้อมรั้วนะคะ แล้วก็ถมดินด้วยนี่เห็นไหมคะ
แล้วก็ปลูกต้นกล้วย
แล้วก็ปลูกผักด้วยนี่ค่ะปลูกต้นกล้วยค่ะ
ปลูกต้นกล้วยด้วย ปลูกต้นมะพร้าวด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วเหลืออีกนิดเดียวนะคะ เหลือแต่
บรรยากาศดี
ทำประตูแล้วก็อะไรต่อหลายๆอย่างหน่อยค่ะ อีกแป๊บเดียวก็จะเสร็จแล้ว เดี๋ยววันพรุ่งนี้หนูก็ได้ไปว่ายน้ำแล้ว ถ้าเกิดไม่ผิดกันกับจูเนาะ เรายังไม่ผิดกันเลยเนาะ
ใช่
ดึงอีกเดี๋ยวบอน้อยนึงอ้าวตอก เส้นเทิงไปเลยป่ะยาวไปผุนเลย ตอนนี้เราก็ล้อมรั้วเสร็จแล้วนะคะที่ม.อุบลนะคะว้าว1 ไร่เราปลูกต้นมะพร้าวแล้วก็ต้นกล้วยแล้วเดี๋ยวเราต้องมาเก็บขยะโอเคไหม
หนูอยากเก็บช่วย
เรามีทั้งประตูทางเข้าด้วยประตูทางเข้าของเราเป็นไม้ไผ่ ไม้ไผ่นี่มีประโยชน์หลายอย่างเฮ็ดหยังก็ได้เอ้าเด้อน้องไอ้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  หมิงมันไม่ใช่อยู่บ้านอย่าไปนั่ง มันยังไม่แข็งแรง แล้วเราก็สั่งเสาไม่ทันเราก็เลยใช้ไม้ไผ่แทนนะคะที่เหลือเป็นเสาปูนทั้งหมดเลยเห็นไหมใช้เสาทั้งหมด54ต้น
ดูเราต้องมาเก็บตรงนี้ด้วย
เราชอบแบบบ้านๆนะเห็นไหมเนี่ยเสาประตูทางเข้าเราก็เป็นไม้ไผ่สวยไหมคะ
สวย